โอเค แป๊บนึงนะ เขาต้องไม่ดังกันเลยเชีย โอเค ตอนนี้ guardian กับ Vanguard กำลังอัปเดตอยู่ฮะ ซึ่งมันอัปเดตพร้อมกันมันก็ กูจะเล่นแบบไหนดีวะ เออ guardian กูก็เติมไปแล้ว Vanguard กูก็เติมเหมือนกัน เพราะงั้น กูไม่ได้ cc ดีกว่าเนี่ย ไป ไปได้ไงเนี่ย skill ไม่ได้ปรับ ไม่ใช่อะไรกูเปลืองกระเป๋าเกิน มันเปลืองกระเป๋า <laughs> สบู่สองใบแล้วก่อน เรามา มาเรื่องของ อาวุธพวกเนี้ย คือเคียวมันกูสอบอยู่ ซึ่ง ซึ่งมันก็ใช้งานง่ายดีนะ ใช่ใช่ใช้งานได้ มึงเป็นอะไร <laughs> มึงเป็นโดนที่มึงไม่อยากให้ กูรู้ตัวไอ้สัตว์ <laughs> คือมึงจะสโลว์อย่างเดียวใช่ไหม แต่แต่กูจะไม่รู้เลยว่ามึงปล่อยไว้ตรงไหนเว้ย โอ้โห กูตายแล้วใช่ไหม โอ้โหไม่ตาย แล้วเกมมันเลือกเคียวให้กูไอ้เหี้ยมึงเป็นใจว่ะ มึงเป็นเกมไม่ดีเลยกันเลือกเคียวให้กูเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไอ้เหี้ยตูดเลือด มันมันเด็กแต่เองไม่รู้เว้ย ใช่ไหม กูเข้าใจไม่เห็นใช่ไหม เออเมื่อกี้กูเห็นนะ เฮ้ย ฮ่าฮ่า กูไปก็ได้
Double kill.
เอ้ามีปืนไม่บอก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เองก่อนกูเลือดไม่มี
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย Triple kill.
โอ้โห
Ace.
มึงซ้ำเลยเหรอ เน่เน่เน่ อ่าเคียวกูรู้รู้ skill อยู่แล้ว เพราะงั้นกูเอาอันนี้ก่อนหลอกหลอน มันกด กูต้องย้ายปุ่มใหม่จริงอ่ะฮะ เอาไว้ทีหลังแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจย้ายอยู่แล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันมาไง อืมกูก็ล่วงตามไง
First blood.
แม่ง แม่งเกิดอะไรไม่รู้ยัง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เลือดไหลตายไหมเคียวมันเป็นอะไรใช่ไหม อืม เลือดไหลตาย ใช้ได้สามรอบ แต่กูไม่กระตุกอ่ะ มาแดง
Double kill.
มาหนึ่งล้อใจ สกาเลยนะ ยิงมันนิดเดียวอีก อืม อื
Double kill.
ม <laughs> ให้ได้แค่ตอนเก็บ ไม่จะทำอะไรมา เซฟ ไหน ทำให้เป้าหมายติดมาร์ก ตอนที่ ตามนั้นเลย
ไปที่ airdrop
วันนี้ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แค่กูกระตุกไง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ระวังด้วย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อืม โอ้มา ดูไปอันนี้
First blood.
มันค่าอะไรอะเขียวไหม ก็ถูกโกงนี่นะ แต่มันซุบเว้ย มึงปล่อยให้ซุบเลย <laughs> มึงอยากได้คิวขนาดนั้นเลยอะ เข็มสองยังยังเรียกคีพิเซอร์เลย ดึงได้ดึงอะ ตัวท้าย อื
Triple kill.
ม น่าเล่นกับตัวใกล้นะ
ขอบคุณนะ
skill ไหนดี
ของอยู่นี่
skill มากูก็มีมาอยู่แล้วงั้น นะ
ระวังด้วย ขอบคุณนะ
เอาเคี้ยวเนี่ย ฆ่าทันที
ขอของหน่อย
ฆ่าได้สามรอบเลย
ขอของหน่อย
กูโคตรแหลกเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ย
ระวังด้วย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย First blood.
อืม สกา มึงมาร์กไหนนะกูเห็นนะเว้ย